ครับขอกราบอาราธนาปู่ปรารภธรรมเพื่อเป็นมงคลสำหรับการจัดทำเพลงเพื่อส่งเสริมเชิดชูบวรพระพุทธศาสนาซึ่งมีหลวงปู่เป็นอาทิครับขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพรักครับผม
เสริมพระพุทธศาสนาให้ เป็นหลักเป็นฐานก็คือ กรรมฐาน นั่งสมาธิภาวนา ทำจิตให้สงบ ถ้าผู้ใด ทำก็จังสิรู้จักอานิสงส์ในการ ปฏิบัติจิตพระพุทธศาสนา ถ้า ปฏิบัติ ให้จิตสงบ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเป็นยังไง เมื่อจิตสงบแล้วก็จะรู้ว่าตัวเอง ว่าได้บุญได้กุศล ในการ รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ถ้าเฮาว่า ปฏิบัติอย่างสั้นก็บ่รู้จัก ถึงว่าสิอยู่โดนก็ บ่เข้าใจบ่รู้จัก เมื่อเฮา มาทำกรรมฐานภาวนานี่ก็สิเข้าใจรู้จัก อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรม ครับ นี่เท่านั้นล่ะส่วนสุดยอดของพระพุทธศาสนา
ครับก็เป็นเมตตาธรรมนะครับที่พระเดชพระคุณท่านได้เมตตาปรารภธรรมเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ ท่านผู้อำนวยการนะครับท่านกมลภพพินิจมนตรีครับซึ่งเป็นศิลปินเพื่อเชิดชูบวรพระพุทธศาสนาวันนี้เป็นวันมงคลนะครับวัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เสาร์ ที่
ที่
ที่ที่ห้าครับเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มีการมีงานนี่ยังก็ คือ
จะได้มีโอกาสที่มาวัดอาคเนย์นะครับตำบลทุ่ง
พูด อธิบายยังก็
ชมพูอำเภอภูเวียงจังหวัด
ถ้าจิตเราสงบมันก็
ขอนแก่นนะครับ
จิตบ่ฟุ้งซ่านมันก็ คิดเห็นข้อ ที่จะพูดที่จะกล่าวถึง และคำพูดที่ดี ที่เป็นปิยวาจาหรือวาจาสัตย์ วาจาดี
ครับลูกหลานก็ขอปัตตานุโมทนาไมบุญท่าน สาธุชนคนดีกล่าวคำว่าสาธุโดยพร้อมเพรียงกันครับสามครั้งครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับผม